แนวรับที่ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ มาอยู่ข้างล่างแล้วนะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
พันห้าร้อยนี่ไงพี่
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ละ
อ๋อครับ ก็คือมันวิ่งเป็นพันสามร้อยตกใจ
<laughs>
ตกใจหมดเลย
อือหือ
แล้วหลังหยุดหนึ่งห้าแปดศูนย์ลงมานะครับซึ่ง เป็นฐาน ระยะสั้นที่รองรับ
อืม
ตลาดได้ได้ค่อนข้างดีในสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็
ใช่ใช่
ก็เปิดมา เริ่มอ่อนตัวโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับก็ลงต่อแต่ว่าดูก็มีมีหุ้นที่แบบลงก็คือหลักๆมีสามตัวนะ อืมที่นำตลาดลงอ่ะก็คือปตท.แล้วก็ปตท.สองนะครับลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็ เอ โอ ที เยอะหน่อยประมาณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้ สร้างส่วนเชิงลบให้ตัวอื่นเริ่มมีแรงแรงขายลงมาแต่ว่าเป็นการหลุดหนึ่งห้าแปดศูนย์ลงมาด้วยนะครับตอนนี้ แนวรับต่อไปก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ช่วงประมาณหนึ่งห้าหกห้า ช่วงนี้ที่หนึ่งห้าหกห้า หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับเมื่อจะลงมาลงมาถึง ตอนนี้ก็เกือบถึงละนะครับ แต่ผมก็ยังยังให้ดูเบอร์นี้ก่อนนะถ้าไม่ต่ำกว่าก็มองมีโอกาสจะจะปรับตัวขึ้นนะครับวันนี้ที่ลงเยอะก็ก็อาจจะอาจจะทำให้ภาพที่เหมือนกับว่าจะขึ้นไปปันผลกลับมันไม่ใช่อาจจะเป็นแค่การ การชะลอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ลงในจุดหนึ่ง ให้ดูกรอบล่างหนึ่งห้าหกห้าแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ถ้ายังไม่ต่ำกว่านี้ภาพรวมผมก็มองยังไม่ได้เสียนะเพื่อรอทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าโอเคถ้ามันเริ่มต่ำกว่าหนึ่งห้าหกห้าภาพอาจจะเริ่มเริ่มไม่ค่อยดีละนะครับ แต่ตัวปลอดภัยก็ยังมีที่มีปันผลรองรับนะอืมผมว่าก็ยังยังซื้อได้ก็คืออย่างเช่น Advance หรือ InTouch เนี่ยนะครับก็ยังมีปันผลรองรับอยู่การปรับลงมันก็อาจจะอาจจะ อัตราเร่งอัตราลงมันอาจจะไม่เข้าตลาดนะครับหรือว่าตัวอื่นๆ ก็จะมี Advance InTouch หรือว่าจะเป็น ไอ อาร์ พี ซี ก็ยังได้นะครับรอลงมาแล้วกันที่ประมาณ ห้าจุดสอง เนี่ยก็ยังน่าซื้ออยู่เหมือนเดิมอ่ะ ไอ อาร์ พี ซี หรือว่า ดับเบิลยู ไอ เค ก็ ห้าจุดสอง ห้าจุดสองห้า ประมาณเนี้ยนะครับ ส่วน เอ่อ เค ที บี เค ที บี เค ที บี ถ้าเกิดจะขึ้นต่อไม่ควรต่ำกว่าประมาณ สิบเก้า บาท เพื่อไปหาประมาณ ยี่สิบ บาทนะถ้าเริ่มต่ำกว่าไม่ค่อยดีละนะครับส่วนตัวที่ เป็นเขียวอยู่ก็ บี โอ เอ นะครับก็จะมองเรื่องของ ตัวยิวธนบัตรที่ที่เริ่มกลับมาปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหนุนได้รวมถึง ตัวรายงานผลการดำเนินงานนะครับในไตรมาสหนึ่งเออไตรมาสสี่นะครับที่จะ รายงานประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ย ว่าผลการดำเนินงานน่าจะเป็นภาพของการการฟื้นตัวนะครับเมื่อเทียบกับ Q on Q แต่มีอยู่ก็ถือต่อนะครับไม่ต่ำกว่าสิบเก้าบาทยังได้อยู่ Advance Intouch ก็ถือนะครับ เค ที บี ถ้าต่ำกว่าสิบเก้าไม่ค่อยดีละ ส่วน ดับเบิลยู ไอ เค ห้าบาทไม่ดีเช่นเดียวกับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับไม่ต่ำกว่าห้าบาท ยังได้อยู่ ส่วน บี โอ เอ เนี่ยที่ผมบอกไปจะประกาศงบประมาณ วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะวัน วันพฤหัสหน้านะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่น ตัวอื่นๆนะครับก็จะมี เอ่อ รับเหมานะครับรับเหมาสเต็กสเต็ก ถ้าต่ำกว่าประมาณยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้าบาทไม่ค่อยดีนะครับมีอยู่ก็ถือต่อเช่นเดียวกันตัวตัวสเต็กนะครับเอ่อยูนี้สิบแปด เจ็ดสิบแปดบาท สิบแปดจุดเจ็ด สิบแปดจุดแปดต่ำกว่าไม่ค่อยดี ไม่ต่ำกว่าถือต่อ ส่วนตัว อี พี จี นะครับที่งบออกมาจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ก็ลงมาแต่ก็มองก็ยังน่าซื้อได้นะที่ประมาณ สิบสามบาทต้นๆสิบสองปลายๆนะครับยังได้อยู่ตัวที่ Net Profit Run นะครับฟอสก็ เจ็ดจุดเก้าห้าแปด บาทต่ำกว่าไม่ดีนะครับ เอ ที พี สามสิบ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก เหมือนเดิมนะครับต่ำกว่าไม่ดีด้านบนผ่าน สองจุดสาม จะดีขึ้นแล้วก็ถัดไปนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ บาท อืม มีตัวหนึ่งที่ กำลังคิดอยู่ว่าจะให้เป็น trading ดีไหมนะครับ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากก็ลองดูแล้วกันนะครับเอ่อสมการ trading ตัวใหม่ของผมนะผมว่าตัวโคแมนเนี่ยผมว่าน่าจะพัก พักในกรอบสามเหลี่ยมเสร็จละเป็นปลายรอบอะนะครับลองเบสดูได้ ต่ำกว่าซื้อได้เลยนะครับประมาณสิบจุดเก้าศูนย์
โคโคแมนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่โคแมน ที่อยู่ในตลาดเอ่อ เอ็ม ไอ หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ราคาก็
สิบจุดเก้า สิบเอ็ด บาทเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ สิบจุดเก้า สิบเอ็ด บาทซื้อได้เลยแล้วก็
สิบจุดเก้า กับ สิบเอ็ด บาทซื้อได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
สมมติซื้อสิบเอ็ดบาท ต่ำกว่า สิบจุดหกศูนย์ cut loss ก็คุ้มนะเพราะว่า
ต่ำกว่า
เพราะว่า มัน downside มันแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เอง สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆรวมค่าคอมด้วยนะครับไม่น่าเกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
คัดที่ตรงไหนนะฮะ
เต็มที่ สิบจุด หกศูนย์พี่
โอเค สิบจุดหกศูนย์ค่ะ
สิบจุดหกศูนย์ ผมมองผมมองอะไรผมมองเหมือนเหมือนแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมเสร็จละพักตัวมาสักพักละนะครับเอ่อ pattern สามเหลี่ยมก็ดูได้ในหนังสือนะครับมันจะมีระลอกย่อยห้าคลื่นเป็น A B C D E ขา E น่าจะจบละที่ประมาณ สิบจุดหก สิบจุดเจ็ด เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเกิดวัด target นะผมก็ลองวัดดูนะผมวัด เอ่อ
ค่ะ อืมยกไปแล้วนะสิบเอ็ดบาทโคแมนตอนนี้
เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะพี่ แต่ต้อง cut loss นะครับถ้าเล่นตอนนี้ต้อง cut loss ให้เป็นนะ
จ้ะ
นะครับ
ขาลอดให้เป็นนะ
อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ สิบสามจุดสี่อะพี่
อืม
สิบสามสี่สิบสี่บาทแบบนี้แหละถ้าขึ้นไม่จริงนะ
ได้ได้
ครับก็ถือว่าไปเท่าไหร่
ข้างบนเท่าไหร่นะโคแมนเดี๋ยวแป๊บนึงสิบสามเลยเหรอ
ประมาณสิบสามกลางๆพี่สิบสามสิบสี่บาทช่วงนั้นแหละ
โอ้โหยาวนะ
ครับ
โอเค
หรือว่าถ้าจะวัดเป็นเป็นแบบทฤษฎีนะว่า เออสมมติว่าเบรกกรอบสามเหลี่ยมส่วนใหญ่แล้วถ้าเก็บเบื้องต้นเนี่ยมันจะยาวประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ คลื่นในกรอบสามเหลี่ยมที่ยาวที่สุด ซึ่งในนี้คือคลื่น A นะผมลองวัดวัดกันนะผมลองวัดคลื่น A แล้วก็ ยกมันขึ้นมา ที่เป็น bottom ของ E อ่ะนะครับ อี เอ ไข่อ่ะ ถ้าตีแต่ว่า target เบื้องต้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมก็เอาประมาณสัก เจ็ดสิบแปดจุดหก ละกันแลกชุดบาลชีนะครับ จะอยู่ที่ประมาณก็สิบสองบาทเลยพี่ อืม target ขั้นต่ำกว่าสิบสองบาท ได้บาทหนึ่ง
เยอะนะ
เบื้องต้นนะ อันนี้แค่เบื้องต้นนะอืมครับเหมือนเดิมสไตล์ผมคือถ้าเกิดถึงแนวต้านอย่าเพิ่งรีบขายหมดแบ่งขายประมาณสักสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแนวต้านแรกเพราะมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อ
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อีกบาทนึงก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขายอีกสองบาทนะครับขาดทุน ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หน่อยๆ กำไร เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เป็นแค่ขั้นต่ำนะ อืมครับก็ลองดู trading ตัวใหม่นะครับ ส่วนตัว ซี ดี เอช หนึ่งเจ็ด
ย่อลงมา
ต้องปิดไปก่อนสำหรับคนที่ Open Long อยู่
อืม
เพราะว่าอันนี้เหลือนี่หนึ่งเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าแปดศูนย์เก้าแปดสองละนะครับ แต่จะเปิด short ไหมก็อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวดูผมขอดูที่กรอบล่างก่อนนะครับถ้าเทียบถึงเซ็ตก็คือเซ็ตประมาณ หนึ่งห้าหกห้าถึงประมาณหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมไอตัวซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ด เนี่ยมันจะประมาณ ในโซนประมาณ เก้าจุดห้า ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืมขอดูก่อนนะครับ cut loss ไปแล้วก็ ออกมา wait and see ก่อนนะครับสำหรับตัวซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ด ด้านของ ทองคำนะครับ Spot Gold ก็รอขึ้น short ที่ประมาณ spot gold นะ หนึ่งพันสองร้อย สามสิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ครับแล้วก็ สูงกว่า หนึ่งสองสี่ศูนย์ cut loss ตัว spot gold
เป็น short นะฮะ
ครับใช่ครับ
โอเค cut หนึ่งสองสี่ศูนย์นะฮะ
ครับ
ได้ค่ะอ่ะ
เออมีตัวหนึ่งเหมือนกันนะว่า เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ
หุ้นนะฮะ
ใช่หุ้น
โอเค
อืมจะเป็นตัว ตัวบ้านปูผมก็ว่าพักเสร็จแล้ว
อ๋อบ้านปูพักเสร็จแล้วนะฮะ
อืมใช่หลังจากเงียบมานานนะครับ อาจจะเสร็จแล้วแต่ยังไงก็ตามก็ควรมีจุดคัดลอสเหมือนกันนะครับ
สิบแปดอย่าหลุด
จุดแปดแปดที่ใช่ผมว่าถือว่าคุ้มนะถ้าเบนอะผมว่าคุ้มมากเพราะว่าถ้า
โอเค
ถ้าจบจริงๆมันขึ้นไปมีขึ้นหนึ่งก็ประมาณยี่สิบเอ็ดบาท
ตีขึ้นไปยี่สิบเอ็ดบาทเลย
ครับแต่จะเป็นปิดในคลื่นห้านะ
เป็นคลื่นห้าค่ะ
มีโอกาสอืมครับหรือว่าอย่างต่ำก็จุดสูงเลยนะพี่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้าก็ยี่สิบเอ็ดบาทนั่นแหละอืมครับ แนวต้านด้านบน ก็สรุปตัวใหม่ผมนะที่แนะนำก็คือ ตัวโอเมนนะครับอันนี้ตัวเล็ก ถ้าใครชอบตัวใหญ่หน่อยก็บ้านปู น่าจะจบละ
อันนี้ตามตามเทคนิคของคุณอ๋องเลยใช่ไหมที่มองจังหวะแต่ละตัวแต่ละตัวที่แนะนำ
สำหรับการ ใช่ใช่พี่ใช่ ครับผม
อ๋อ อ่ะคุณอ๋องแนะนำนะฮะคุณผู้ชมก็ครบถ้วนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้นะบ้านปูโคแมนขนาดตลาดลงสิบจุดคุณอ๋องก็ไม่ยั้นเลยนะ
สองตัวสองตัวที่ ผมแนะนำสองตัวเองที่ตัวใหม่นะ
โอ้โหแล้วแต่พี่
เออสองตัวเองนี่ผมตามตัวเก่าให้อยู่ที่คนที่ถืออยู่อ่ะ
อ๋อตามตัวเก่าค่ะ
อืมครับ
เออ
แต่ที่ขายไปแล้วก็ขายนะอย่างเช่น เห็นไหมฮะคือขายก็คือขายคือจบจริงๆผมก็มองจบจริงๆนะอย่าง บี ซี พี อย่างเงี้ยมันก็ลงมาเยอะนะ
อืม
เออ ที่หมูมันจะเป็นคลื่นสี่อ่ะก็จริงๆนะ
ค่ะ
อืมเนี่ยครับที่ลงเยอะนะอย่างออลีนี่ก็มองจบแล้วก็จะไม่ขึ้นก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอ่า
อืมครับเพราะฉะนั้นตัวไหนที่มองมีโอกาสที่มันจบแล้วก็จะก็จะพูดแล้วก็พอบอกไปแล้วก็จะอาจจะเอาออกไปแล้วก็อัปเดตตัวเหลือที่เหลือเข้ามาครับ
ได้ อ่ะหมดแล้วนะ
อืม เอส ที ไอ ก็ก็คือ ลองงบออกไปซื้อแล้วกันที่ถ้าเกิดเป็นเฉลี่ยนะ
เหมือนเดิม
ใช่ตัว เอส ที พี ไอ อ่ะ
ค่ะโอเคได้ละคนที่รอ
ครับหมดแล้วครับ
อืมโอเคครบ
ครบถ้วนกระบวนความ ครับ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากนะคุณอ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณอ๋องก็พยายามที่จะทบทวนข้อมูลหุ้นที่เคยแนะนำตัวไหนถือได้หรือว่าตัวไหนไม่ต้องแล้วจบรอบแล้วอ่าชัดเจนนะสำหรับท่านที่ตามหุ้นในคลื่นกลยุทธ์ของคุณเอกภาวินนั่นเองนะคะค่ะหุ้นตัวใหม่ที่เสริมขึ้นมาก็มีบ้านปูแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโคแมนนะคะโคแมนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการจองโรงแรมนะคะก็เป็นระบบวางระบบให้กับโรงแรมนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับข้อมูลต่อเนื่องกับ